พิพิธภัณฑ์บ้านดงนะครับเป็นพิพิธภัณฑ์เก็บรวบรวมประวัติศาสตร์นะครับแล้วก็นี่เลยครับซากปรักหักพังจากสงครามนะครับอยู่ที่บ้านดงเด้อเมืองเซโปนนะฮะก่อนออกไปทางปูนครับด้านเล่าเบาด้านหน้าผมนี้คือ เรือบินทิ่มระเบิดที่28นะครับเบิ้งยังไงเนาะนะฮะอันนี้น่าจะตกเรียบร้อยแล้วนะครับน่าจะตกเป็นที่เรียบร้อยแล้วแล้วก็ระเบิดถึกซอย ล่วงลงมานะฮะถึกซอยล่วงลงมา ก็จะเหลือม่องกลางเป็นม่องคนหนังม่องกลางนะเหลือปีกเหลือเครื่องยนต์นะฮะเครื่องยนต์ตัวนี้ไม่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ คนขับนี้กะโบฮูกันนะครับ เป็นเครื่องยนต์จังไดเนาะนี่เนาะเป็นเครื่องยนต์ลูกสูบนะฮะ เป็นเครื่องยนต์ ลูกสูบนะฮะลูกสูบ 1 2 3 4โอเป็นเครื่องออมเลย ติดใบพัดนะฮะของที่28ที่ตอนนี้ เป็นซากปรักหักพังไปแล้วอันนี้คือลูกระเบิด เป็นของอเมริกานะครับเป็นของอเมริกาแน่นอนเลย และการพิพิธภัณฑ์แห่งนี้นะครับเปิดให้ นักท่องเที่ยวทุกคนเพื่อนๆทุกคนสามารถที่จะมาเยี่ยมชมได้นะครับเบิ่งซากปรักหักพังเบิ่งรถถังเก่าๆของอเมริกานะฮะที่พ่ายแพ้สงคราม ในช่วงสงคราม เวียดนามไปนะฮะตัวนี้เป็นรถถังนะ รถถังจริงๆเลยซึ่งผ่านการใช้งานแล้วเบิ้งแล้วนี่น่าจะถือระเบิดนะน่าจะเหยียบระเบิดพังเลยนะแตก เลยฮะเห็นรอยแตกน้ำ สายพานนี้น่าจะเหี้ยไปหมดเลยนะฮะตัวนี้มีฮอตโชคอัพ เก่าๆ รถถังโบราณเลยครับ เป็นรถถังโบราณ โอ้โห เหล็กล้วนๆเลยนะครับคันนี้ แห้งบ่แห้งครับระเบิดเบิ้งเอาเลยครับแตะกระจัดกระจายเลยเหล็กนะฮะแตะกระจัดกระจายถึงจะ แข็งแกร่งซ้ำใดนะฮะกะบ่สู้ระเบิดกะบ่สู้มาแตะดอกนะฮะสุดท้ายก็พังไปเลย สายพานกะ กระจัดกระจายเลยนะครับเป็นรถหุ้มเกาะนะครับ ผลิตจากอเมริกานะฮะตัวนี้เป็นรถหุ้มเกาะเป็นรถถังหุ้มเกาะหนาหนาซ้ำใดกระพังด้วยกันนะฮะ ล้อนี่ก็เหลือแต่ล้อ สายพานบ่มีแล้วเหลือแต่ล้อนะฮะอันนี้น่าจะถึกระเบิดเรียบร้อยแล้วระเบิดสายพานกระจุยกระจาย เห็นแต่ในเกมครับเห็นแต่ในเกม คราวบา เห็นติดไว้อยู่นะฮะอันนี้สายพานกับพังด้วยกัน เหล็กล้วนๆเลยนะครับเบิ้งเอารถครับเหล็กหนาซ้ำนี้เจอระเบิดกระจุยกระจายได้คือกันนะฮะ เอาละครับมื้อนี้มีโอกาสเดินทางมานะครับที่เซโปนนะฮะกะบ่พลาดเลยที่จะมาสัมผัสกับ ร่องรอยนะฮะสงครามในอดีตนะครับก็ได้เห็นรถเก่าๆนะครับเป็นรถถังรถลำเลียงรถที่ทหารอเมริกันนะครับที่ใช้ในการเข้ามารบในสงครามแห่งนี้นะฮะ อันนี้น่าจะเป็นรถ ขนส่งทหารนะ มีทหารขึ้นไปอยู่ทางใต้ขึ้นอยู่ทางเทิงนะฮะรถ TN ผลิตจากสหภาพโซเวียตอ๋ออันนี้เป็นของโซเวียตครับ อ๋ออันนี้เป็นของโซเวียตผมว่ามันแปลกๆเลยนะครับเป็นรถสายพานแล้วก็น่าจะลำเลียงทหารที่อยู่ด้านหลังนะฮะ กระบะมีกระบะพร้อม เป็นรถสายพาน เป็นรถสายพานเหล็ก ติดกระบะ รถสายพานเหล็กติดกระบะเคยเห็นอยู่บ่ นี่ เคยเห็นอยู่บ่แก้วตา อันนี้ภาคแก้วตามานะฮะสบายดีแก้วตาเคยมาเทื่อแรกเนาะ
เคยแรกค่ะ
เดี๋ยวจะได้ให้แก้วตาเบิ้งบรรยากาศเลยนะครับเข้าไปติดตามอีกช่องทางหนึ่งนะฮะน้องแก้วตาพันเลาะเด้อนะฮะกระพากันมากับน้องปรารถนานำนะครับสามารถเข้าไปติดตามชมได้นะฮะอันนี้กระพาเก็บบรรยากาศ ตัวนี้เป็นของวิโซเวียต
โซเวียต
สภาพโซเวียต ไปเบิ้งรถถังอ่ะเครื่องบินนำพุ่นอ่ะเครื่องบินก็ยังโหดเลยอ่ะโอ้โหนี่คือทื่อโจมตีทื่อระเบิดไปแล้วแก้วตาอ่ะ
มาหลายสมรภูมิ
ไปเบิ้งของอเมริกาแน่วันนี้โอ้โห ปาดรถคันนี้คักคักคักครับเคยเห็นในเกมครับนี่ US Army นะฮะเคยเห็นในเกมครับโชคอัพนี่มันจะตัวนี่ปาดอันนี้ถือว่าสมบูรณ์อยู่ได้นี่ยังสมบูรณ์อยู่ครับเคยเห็นแต่ในหนังนะฮะ ในหนังกับในเกมผู้ใดเคยเล่นเกมรถถังอันนี้เลยฮะ ล้อยังสมบูรณ์นะครับ เป็นสายพานสายพานนี้เป็นเหล็กกับยางผสมกัน มีโชคอัพโอ้รถถังก็มีโชคอัพกันเนาะ เวลาโดดเวลาเหินเนาะ ถ้าว่ามีโชคก็แย่ขึ้นกันเลยนะฮะ นี่เป็น US Army นะครับเป็นของอเมริกา รถถัง Army M48 อันนี้เป็น M48 ครับ M48 คุ้นตาคุ้นหูกันเลยนะโคตรใหญ่เลยอ่ะโอ้โห ย่างใหญ่เลยครับปาด โอ้โหบดได้น้อยๆได้นี่ใหญ่มาก ใหญ่ใหญ่ใหญ่มากโอ้คันยักษ์บักใหญ่เลยนะ แล้วมันไปได้ยังไงแล้วมันใส่เครื่องยนต์ยังไง ข้างเทิงมีป้อมปืนยิ่งพร้อม รถคันนี้ เจาะยะ น่าจะเจาะยะนะ เจาะยะ เบิ่งอ้อมๆกันนะครับยังไง เก็บภาพให้เพื่อนได้เบิ่งอีกครั้งหนึ่งนะครับทีมเมืองเซโปนนะครับเมืองบ้านดงนะฮะรถถังของอเมริกา US Army คันนี้สมบูรณ์มากน่าจะถือยึดได้นะครับน่าจะจอดทิมไว้ก็คือบอไปใส่อ่ะนะฮะ บูรณะดีๆซ่อมแซมดีๆเอากลับมาเลี้ยนได้ครับ แต่เบื้องส่งแล้วขับยะแน่นอนเพราะมันหนักโคตรหนักเลย ใส่เครื่องยนต์มันจะเท่าไหร่เนาะเอาละครับเดี๋ยวเบื้องด้านซ้ายมือครับนี่คือสุดยอดของเฮลิคอปเตอร์นะฮะของอเมริกานะครับ US Air Force นะฮะ US Air Force 2ใบพัด เอาไว้ลำเลียง ทหาร รู้สึกว่าฝั่งพุ้นจะมีปืนกลนำนะฮะ ฝั่งพุ้นจะมีปืนกลนำอันนี้ถือว่าลำยังสมบูรณ์อยู่ฮะสมบูรณ์มากๆเลยเดี๋ยวผมย้าง วนไปเลยครับย้างอ้อมไปเลย ก็ยังจอดให้เฮาได้เห็นอยู่นะครับริมถนนหมายเลข9นะครับทางพุ้นคือถนนหมายเลข9ไปเวียดนามครับอันนี้ไปเซโปนครับออกสวรรณเขตไปเลยออกนครไก่สอนพรหมวิหาร ปะ ยังสมบูรณ์มากเลย ลำนี้ก็ถือว่าสมบูรณ์อีหลีเลยนะฮะสองใบพัดทั้งในมีปืนกลพร้อมแต่เสียดายเฮาเขาบอกให้เข้าไปในเขตด้านในนะครับ เฮาก็เลยบ่เห็นแต่สังเกตเห็นปืนกลอยู่ข้างในอยู่ครับติดปืนกลอยู่ สมบูรณ์มากเลย คอปเตอร์ มีปืนกลข้างในประตูเปิดได้ฮะ ประตูสามารถเปิดได้ สองคนขับบ่เนี่ย อันนี้ US1 นะฮะโอ้ UH1 US1 นะฮะเฮลิคอปเตอร์ US1 ในอดีตมันบินได้อะนะฮะ ปัจจุบันก็ จอด นะครับ จอดเป็น อนุสรณ์สงครามไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับคุณครับรถถังครับสุดยอดเลยนะฮะ ปะต่อไปนะครับเป็นรถลำเลียงนะครับ จิน157นะฮะเป็นรถลำเลียงทหารนะฮะ รถลำเลียงทหารอเมริกัน รถลำเลียงทหารนะมีอยู่6ล้อใหญ่ๆมาเลยครับเขือน6ล้อ จินจินตัวนี้นะครับขวามือก็เป็นของอเมริกากันครับ US Army นะฮะเคยเห็นในหนังสงครามโบราณนี้เลยครับของจริงๆของเป็นๆเลยนะครับตัวจริงเสียงจริงของทหารอเมริกันนะครับ ตัวจริงเสียงจริงจินนะฮะ ตัวนี้เป็นรถ M53 โอ้ M53 M53 เขาจะสังเกตเห็นในสงครามนะฮะ สงครามหนังสงครามโบราณนะฮะ รถ M53 เอาไว้ลำเลียง พลทหารนะครับลำเลียงทหารในการออกไปสู้รบนะฮะ ขับเคลื่อนโดยเครื่องยนต์ น้ำมันดีเซลนะฮะน้ำมันดีเซล10 ล้อเลยคันนี้ทหารก็จะขึ้นยืดเต็มนะ คือจะขี่ไปแล้วก็ถือโจมตี ยิงปืนยิงลั่วใส่ทหารข้างหลัง นี่แหละครับมีแต่ ความสูญเสียนะฮะบ่อยากให้มีสงครามด้วยซ้ำสงครามนำพาซึ่งความสูญเสีย นะฮะบ่คุ้มกับ ที่เสียไปเลยนะฮะ แล้วก็นี่ฮะ อันนี้เป็นปืน ต่อต้านอากาศยานบ่แม่นบ่ปืนใหญ่บ่ เป็นปืนใหญ่แม่นอยู่85มิลลิเมตรปืนใหญ่85มิลลิเมตร ปืนใหญ่สมัยตะกี้แต่ก่อนมีล้อพร้อม มีล้อพร้อมฮะ ปืนใหญ่ อันนี้คืออะไร เรือบักครับเรือบัก เรือบัก สนิมกินเมื่อแล้ว <laughs> เอาละฮะ รถหุ้มเกาะครับสุดยอดเลยรถหุ้มเกาะคันนี้ โอ้สภาพสมบูรณ์เลยครับอันนี้จะเป็นของอเมริกานะรถหุ้มเกาะ คันใหญ่กันได้AM ฮะรถ AM คันนี้ รถ AM รถ AM หล่อบากใหญ่หนึ่งโอ้ เอาไปแต่งแล้วไปขี่ไม่เนาะคือสิคักเลย <laughs> สุดยอดเลยนะฮะเป็นเกาะเลยเดี๋ยวไปเบิ้งปืนกลบ้องพุ้นครับ โอเคครับนี่คือพิพิธภัณฑ์สงครามนะครับเมืองเซโปนนะครับตั้งอยู่ที่บ้านดงนะครับเพื่อนๆสามารถที่จะเข้ามาเยี่ยมชมนะครับ สงครามนะครับอาวุธสงครามที่ปลดประจำการนะฮะและกับบางส่วนก็ถูกทำลายเป็นที่เรียบร้อยแล้วอันนี้น่าจะปลดประจำการนะครับในสมัยสงครามนะฮะน่าจะใช้ยิงคนแน่ละผมว่า นะ ล้อยังมีไหมอยู่ครับล้อเขาใช้ไหมเล็กตัวนี้เล็กกับไม้ผสมกัน นะฮะ เรียบร้อยครับ มาเยี่ยมชมได้นะฮะก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวไปแล้วนะครับสถานที่ท่องเที่ยว แล้วก็มีประวัติศาสตร์ ไว้ให้ศึกษานำอีกนะครับ ไปผมกับทีมงานก็จะต้องมุ่งหน้าสู่เมืองนองต่อไปนะครับขอบคุณหลายๆที่ติดตามรับชมนะครับใน EP นี้นะครับ ที่เมืองเซโปนนะครับต่อไปเราก็จะเดินทางเข้าไปที่เมืองนองนะครับรถ AM ครับคันนี้ รถ AM ซิมเบิ้ง แซ่บแซ่บมาเมาเด็กน้อยเอามากิน แซ่บแซ่บ บรันซวนบรันซวนสาวมังกรไงนี่เนาะบรันซวนโอ้ thank you thank you เอาให้อ่ะให้อ่ะโอ้ พอลายเท่า ขอบใจขอบใจขอบใจบ๊ายบายโอ้น้องๆเอาให้ฮะจอดถามทางก็ซื้อ มาเมา มาเมายังบุสุก <laughs> โอ้มาเมาเนาะ มาเมายังบุสุกเป็นน้ำใจเล็กๆน้อยๆ ให้คนเดินทางยังเฮา ได้กินมะเมาดิบ <laughs> มะเมายังดิบๆอยู่ เด็กน้อยเอาให้กินโอ้ เมาป่า เมาป่า อ๋อ เยี่ยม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  I love you <laughs> เดี๋ยวเฮาท่าน้องๆกันครับเดี๋ยวผมจะพาไปเบิ้งครัว สะพานอู่นะฮะสะพานแขวนเป็นเส้นประวัติศาสตร์นะครับที่ทางทหารเวียดนามได้มาสร้างเป็นเส้นทางโฮจิมินห์เทลเอาไว้ลำเลียงยุทโธปกรณ์สงครามนะครับที่เราไปเบิ่งมาเมื่อกี้นี้นะฮะที่พิพิธภัณฑ์สงครามโอ้แซ่บอยู่ด้วยเนาะ เห็นรถปะ เนี่ย รถสมัยสงครามไหมเนี่ย
รถสมัยสงคราม
เดี๋ยวเราจะเข้าขัวอู่ทางพุ้นเลยนะฮะ ขัวอู่ อันนี้ก็เป็นเส้นทางสายประวัติศาสตร์อีกเส้นหนึ่งนะครับขัวอู่ครับอยู่นี่เอิ้นว่าขัวอู่นะฮะกับสะพานแขวนนั่นแหละเป็นสะพานแขวนข้ามสายน้ำด้านหน้านี่คือสายน้ำเซโปนนะครับ เอาก่อนเข้าเมืองนองนะครับสัมผัสกับประวัติศาสตร์อีกมองหนึ่งนะครับนั่นก็คือขัวอู่นะครับสะพาน แขวนดีๆนี่เองนะครับพาน้องๆตื้นตาตื้นใจกันนะฮะสองคน ได้เข้ามาสัมผัสเส้นทางสายประวัติศาสตร์ อีกเส้นทางหนึ่งนะฮะที่เชื่อมโยงระหว่าง เมืองนองกับเมืองเซโปนนะฮะเมืองนองกับเมืองเซโปนเป็นยังไง
คักบ่เคยเห็น
เส้นทาง เส้นนี้
เคยมา
เส้นทางเส้นนี้ถูกสร้างเอาไว้ เพื่อ ชาวบ้านฝั่งพุนกับฝั่งผีได้ไปมาหาสู่กันนะอาจจะโมเมนต์สวงสงครามหรอกถ้าทางสวงสงครามนี่ถือระเบิดทิ่มไปแล้ว
แม่นเนาะน่าจะเพไปเมื่อนั่นแหละ
น่าจะเพ่ไปแล้ว
อันนี้หากระสั่งสิ
อันนี้หากสร้างหลังน่าจะปลดปล่อยเราแล้วก็เวียดนามได้มาสร้างให้ชาวบ้านสองฝั่งได้มาใส่กันปัจจุบันการทั้งพุ้นฮะปูนเลยครับปูนเลยยังงดงามเลยทั้งพุ้นน่ะฮะ
แอบเนี่ยจังมา โอ้มันไปทางพุ้นไปทาง
เขาบ่ให้รถยนต์ขึ้นบ่ได้ขึ้นกับส้นทั้งพุ้นแล้วนะไปบ่ได้หรอ
อ๋อก็ให้บอก
เอา สายน้ำเซโปนนะน้ำเซโปนไหลมาจากเมืองเซโปนเก้า เลยเกิดเมืองเซโปน
อืม
แล้วก็เมืองเซโปนก็ย้ายไปอยู่สายน้ำเซบังเหียน
แล้วเป็นอย่างจะว่าเมืองเซโปนนะ
น้ำเซโปนฮะ
เป็นอย่างคือว่าเมืองเซโปน
ก็อยู่ตั้งแต่ก่อนอยู่ตั้งเมืองเซโปนเก้าตั้งอยู่แคมน้ำเซโปน
บ่
เขาก็เอื้อนว่าน้ำเซโปนก็เอื้อนว่าเมืองเซโปน เซก็คือสายน้ำ นะ เซคือสายน้ำทั้งพุ้นเป็นภูเขา
งามเนาะ
งามเขาจะขี่ผ่านทั้งพุ้นแหละ
พระอาทิตย์กำลังสิ
เขาจะบืนภูเขาอยู่เด้ เขาจะมีบืนภูเขาเห็นบ่เห็นเรือทั้งพุ้นบ่
ข้าวภูเขานี่บ่
เรือเครื่องบินทั้งเบิดเรืออยู่หันน่ะ <laughs> เรือเครื่องบินพุ่นน่ะ ปาดพุ่นน่ะ
อันนี้มีเกาะกาพอ
คัก หลายโอเคฮะนี่ก็เป็นครัวประวัติศาสตร์อีกครัวหนึ่งนะครับสะพานแขวนนะครับหรือว่าสะพานอู่นะฮะ ที่ ปัจจุบันก็ยังเหลือให้พวกเฮาได้มาชมเชยกันอยู่นะครับได้มาชื่นชมกันอยู่ได้มาชื่นชมความ เป็น อดีตไปในตัวน้ำนะครับโครงสร้างก็ถือได้ว่าเหล็กล้วนๆแล้วก็มีสายเอ็นนะเคเบิลนะฮะ2 4 6 เซนไว้ดึงนะครับ6เซนฝั่งละ6ฝั่งละ6ดึงเอาไว้เลยดึงสะพานเอาไว้บ่มีเสาข้างใต้บ่มีเสา
มีเสา
สิมีเนาะมันเป็นแขวนอยู่นี่ถ้ามีลมแห้งๆมันก็สิซ่ายรถใหญ่ๆมามันก็สิ
มันก็จะหมวยใช่ไหม
ยุบยับยุบยับ มันบ่มีเสา
เออสะพานแขวนไม่มีเสา
ก้มลงด้วยหามีเสาอยู่ฮะ
ก็มี
บ่มี
ต้นแก้วมังกรพร้อมนี่
เสาบ่กล้าก้มเสียว
อันนี้เป็นเหล็กจอดซื่อนะ มีต้นแก้วมังกรพร้อมเป็นเหล็กจอดแล้วก็เอาซีเมนต์เอาพิจามันล้านทางเครื่องซื่อ
อืม เด็กจอด
สู่ชีวิต
เอาเดี๋ยวเฮาเดินทางเข้าสู่เมืองนองดีกว่านะครับจะต้องผ่านเส้นทางโฮจิมินห์เทรลนะฮะเดี๋ยวเฮาไปเบิ่งกันอีกเทื่อนึงพาน้องๆเที่ยวนะครับมื้อนี้กะค่อนข้างจะดูเดือดแต่จักหน่อยแล้วก็ฮ้อนบางเดือก็เจอลมเจอฝนแดดอย่างเปรี้ยงเลยนะครับกับเส้นทางที่ขับมอเตอร์ไซค์มาอย่างโหดมากเลยนะครับกับระยะทางที่หลายร้อยกิโลเลยก็ถือว่า
แต่พร้อมสู้ แต่พร้อมสู้
ถ้าเข้าเมืองนองได้ก็คือสอบผ่านนะ
เข้ามากับรถไอเขียว
เข้าเมืองนองได้ก็ถือว่าพวกเธอสอบผ่าน
เขียวมันเป็นนักสู้ไอเขียวมัน
EP แรก ไอ้แดงมันเป็นนักสู้ไอ้แดงคันนี้ไอ้แดงคันนี้ไปขี่
เขียวครับ
ไป ฮัลโหล บายบาย โอ้ย เอาฮอดแล้วโฮจิมินห์เทรลนะฮะพาน้องๆเที่ยวมื้อนี้นะฮะ พาน้องสองคนมาสัมผัสกับเส้นทางสายประวัติศาสตร์นะฮะอยู่ที่เมืองนองก่อนเข้าเมืองนองนะครับก็เอิ้นว่าโฮจิมินห์เทรลนะครับ อยู่บ้านนาลังเก่านาลงเก่านะครับเส้นทางเส้นนี้ก็เรียกว่าลำเลียงยุทโธปกรณ์รถถังอาวุธนะครับจากทางเหนือลงทางใต้นะครับเพื่อลบเลี้ยงนะครับเครื่องบินจากทางเทิงทิ่มระเบิดใส่ก็เป็นเส้นทางที่สมัยแต่ก่อนทางอเมริกาตามหาอยู่ครับเส้นนี้แหละนะฮะปัจจุบันก็เจอแล้วนี่เจอแล้วกับเก็บไว้เป็นอนุสรณ์สถานเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับด้วยการแอมหัวเอาไว้เลยนะฮะ พาน้องมาวันนี้นะ เป็นยังไงถนนเส้นนี้ยังอยู่นะยังอยู่
ค่ะทุกคน
ก็ได้มาเป็นการมาเห็นเธอแรกกันปะ
ไม่เห็นเธอแล้ว
มาเห็นเธอแรกเลยเนาะ
ไม่เคยเห็นเห็นแต่ในคลิป
เห็นแต่ในคลิป
ของไอเฟิร์นทุกคน
ของไอ้ไผ่ ของเขาของไป
ไอ้ผู้ไทดำ Adventure ไอ้แค่ผู้ไทดำ
โอ้บ่โอ้คลิปเฮาบ่ เอาละมาดูแถมมื้อนี้ก็พาน้องๆเยอะมาน้องๆคลิปนี้ EP น้องเยอะมานำ
น้องเยอะ
น้องเยอะมานำเยอะมานำก็เป็นว่าฮอดเมืองนองเรากับประสบความสำเร็จในการเดินทางนะยังบ่ฮอด
เยอะมานะ เอา อุตส่าห์ดีใจ
อีก 17 กิโล
นึกว่าสิสอบผ่านแล้ว
อันนี้บ่แม่นเมืองนองบ่
อันนี้ก็เข้าเมืองนองแล้วล่ะเมืองนองแล้ว
เป็นบ้านอื่นซื่อ เข้าเมืองนอกแต่เป็นบ้านอื่น
เข้าเมืองนองแล้วแต่ก็ ยังบ่ฮอดเมืองนองอีก17 กิโลฮอดเมืองนองต่อไปนี้เฮาต้องเล้งเครื่องแล้วล่ะเพราะมันจะค้ำถ้าค้ำนี้
อันตราย
ขับยากเลยอ่ะบอกง่ายๆครับยากเลยเพราะว่าหมู่บ้านชนเผ่าต่อไปนี้
เพราะว่า
มังกรล้วนๆเลยนะเฮาต้องเล้งเครื่องแล้วล่ะ นะอย่าค้ำเพราะว่าถนนเส้นนี้ กะ จะไปสุดแค่หมู่บ้านนี้แหละนะสุดแค่หมู่บ้านนี้
อันตรายซะเลย
มันก็บ่อันตรายดอกแต่ก็บ่อยากให้ไปค้ำ ให้ไปค้ำมันจะขับยากทางมันจะลงเขาต่อไปไป เดินทางต่อดีกว่านะครับติดจีก้นเฮามาเรื่อยๆนะฮะทางเมืองนองน้องๆเขาบ่เคยมาเขากะ บ่ชินกับเส้นทางนะครับแล้วก็ อยากให้ไปฮอดไวๆ ไปดีกว่าสตาร์ทรถเลยนะครับ ไปสตาร์ทรถเลยครับมาอีกทีนึงจะฮอดแล้ว กะถือว่าสอบใบขับขี่พลาดเลยแหละฮอดเมืองนองเนี่ย เอาไป โฮจิมินห์เทรล มาเจอได้นะครับที่เมืองนองนะครับ ยังสมบูรณ์อยู่เลยไป เดินทางต่อดีกว่านะครับ และแล้วเฮากลับมาฮอดเมืองนองไปที่เรียบร้อยนะครับน้องเยอะมานํนะฮะ ปูยางเรียบร้อยเลยนะครับลาดยางเรียบร้อยหน้าบ้านตุ๊กวิถีลาวลาดยางเป็นที่เรียบร้อยบ่มีขี้ฝุ่นเลยเนาะตอนออกมานี่ขี้ฝุ่นย่างหลายเลยสบายดีตุ๊กวิถีลาวมาฮอดอีก
สบายดี ยินดีต้อนรับสู่เมืองนอง
เข้ามาอีกเทือหนึ่งแล้วนะฮะมื้อนี้ในคลิปน้องเยอะมานำนะฮะเอา
เยอะแยะเลย
มาดีดู
สบายดี
จะไม่ได้
ถือว่าสอบผ่าน
แม่สบายแล้ว
สอบผ่านขี่รถมอเตอร์ไซค์มาแต่
เอาไปขี่เอาไปขับเลย
ท้าแขก หนังมาขั้นนั้นโดดท้ายขั้นนี้โดดท้ายขั้นนั้น
แม่ค่ะเป็นคนแบบ
คุณน่ะแก้วตาคุณ
โดด
สอบผ่านเด้อ
เย
สอบผ่านส้อบผ่านสอบผ่านโอ้ยแต่ตอนเมื่อพุ่นละอีเธอหนึ่ง เอาหลานเหลนโหลน
ได้สวัสดีลูก
ลูกหลานเหลนโหลนไอ้ก๊อกแก๊กแก๊กก๊อกแก๊ก
สบายดี เขิน
ก๊อกก๊อกแก๊กน่ารักมากเลยน้องน้อย
เขิน เขิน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 
น้องอะไรนะคะ
น้องนิต้า
น้องลิตาล่ะคะ
ยิ้ม น้องนิต้านะลูก
มีแฟนหรือยังคะ
ย่างเด้อเจ้าแน่เด้อนะไหนเลย
อาจุจิจะจิจุเจอา
เจ้าเป็นลูกไผ่ได้เด้อ
อาจาอีจูใส่สุดวิวาค่ะใส่สุดงามแท้
บัว บัวเขินเขินจะบ้าง
เอานี้ลูกสาวของน้องตุ๊กวิธีลาวนะคะกับน้องน้อยนะฮะน่ารักเป็นจะแห้งเลยปานตุ๊กตา
ยิ้มไหมมันจะลุงเขินลุงอีกแล้ว
โอเคครับเข้ากับมาฮอดเมืองนองแล้วนะฮะไปที่เรียบร้อยพาน้องๆทั้งสองคนนะฮะมาฮอดจุดหมายก็ถือว่าประสบความสำเร็จในเส้นทางการเดินทางในทริปนี้แล้วนะครับแต่ที่เหลือก็คือเฮาก็ยังจะต้องออกเดินทางอีกต่อภายในมืออื่นนะมือนี้น่าจะมีการพักผ่อนกันนะฮะ
จะมาไปปี
โอ้ตะบ่พูดถนน ดึง ตะหัวก็ได้ดินี่แกตา <laughs> โอเคพักผ่อนตามอัธยาศัยเฮากับทอดเกือบโบกเข้าไปที่เรียบร้อยแล้ว